ผ้าไทยสวยๆค่ะ คุณลูกค้าขาลายลิซ่านะคะ สีม่วงอินทนิลนะคะ แล้วก็ลายขอนะคะ สีเขียวพาสเทลจ้ารวมไปถึงนะคะ ผ้าคลุมไหล่ค่ะ คุณลูกค้าขาผ้าคลุมไหล่สวยๆนะคะ เซตนี้เลยค่ะพรีเมียมเลยคุณลูกค้าขาสี่ผืน หนึ่งพัน บาทจ้า สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆคุณลูกค้าร้านแม่มะลิผ้าไทยทุกท่านเลยนะคะ วันนี้นะคะจัดส่งนะคะ สินค้านะคะให้กับคุณพี่นะคะ คุณพี่วาสนานะคะ อยู่อำเภอนะคะ พนมทวนจังหวัดนะคะ กาญจนบุรีขอบพระคุณคุณพี่มากๆเลยนะคะ คุณพี่นะ สั่งซื้อนะคะผ้านะคะ จะนำไปตัดผ้าถุงเนาะสองชิ้นนะคะ คุณลูกค้าขาราคาชิ้นละหกร้อยเก้าสิบบาทผ้ารุ่นนี้นะคะ เป็นงานผ้าฝ้าย เป็นงานผ้าฝ้ายหมักโคนนะคะ ทอเครื่องสองตะกอคุณลูกค้าค่ะ เนื้อผ้าผิวนุ่มมากๆเลย เนื้อผ้าผิวพรีเมียมสุดๆเลยค่ะ คุณลูกค้านะคะบอกว่านะคะนี่เลย รับสีเขียวพาสเทล รับสีเขียวพาสเทลเนาะถ้าสีเขียวพาสเทลนะคะ ก็จะมีลายขอลายนี้นะคะ คุณลูกค้านะ คุณลูกค้านะคะสามารถนะคะสั่งซื้อนะคะไปตัดได้เลยนะ จะตัดผ้าถุงตัดกระโปรงนะคะ หรือว่าจะตัดกางเกงก็ได้นะคะ คุณลูกค้าขาหน้าผ้านะคะ ความยาวสูงสุดความยาวสุดผ้าที่ตัดได้จะอยู่ที่ประมาณ สามสิบแปด นิ้วนะคะ คุณลูกค้าออกแบบตัดเย็บได้เลยนะคะสำหรับคุณลูกค้าที่ชอบแบบว่าที่คุณลูกค้าสูงเนาะสูงตั้งแต่ หกร้อยหกสิบห้าถึงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ อะไรเงี้ยคุณลูกค้าค่ะชอบใส่ผ้าถุง ชอบใส่ต้องใส่กางเกงที่แบบว่ายาวๆหน่อยอะไรนะคะ คุณลูกค้านะก็ความยาวสูงสุดอยู่ที่ สามสิบแปด นิ้วนะคะ คุณลูกค้านะ ขนาดหน้าผ้าอยู่ที่ หนึ่งร้อยเซนติเมตรขนาดหน้าผ้าอยู่ที่ หนึ่งร้อยเซนติเมตรนะคะ คุณลูกค้านะนี่เลยจ้ะเดี๋ยวให้ดูให้ชมนะคะ ขนาดหน้าผ้านะคะอยู่ที่ หนึ่งร้อยเซนติเมตรความยาวอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบเซนติเมตรหรือว่านะคะสองหลาค่ะคุณลูกค้าขาหนึ่งหลาเท่ากับเก้าสิบเซนติเมตรหนึ่งหลาเท่ากับเก้าสิบเซนติเมตรสองหลาเท่ากับหนึ่งร้อยแปดสิบเซนติเมตรค่ะคุณลูกค้าขาคุณลูกค้าสามารถสั่งซื้อเข้ามาได้เลย คุณลูกค้าสามารถสั่งซื้อเข้ามาได้เลยนะคะผืนนี้นะคะหกร้อยเก้าสิบบาทหกร้อยเก้าสิบบาทค่ะคุณลูกค้าขาสำหรับคุณลูกค้านะคะที่ชื่นชอบสนใจนะคะ สามารถสั่งซื้อได้ สามารถสั่งซื้อได้นะคะ คุณลูกค้านะโทรเข้ามาได้เลยค่ะศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด ค่ะคุณลูกค้าค่ะหรือว่าจะรับเป็นลายลิซ่าค่ะคุณลูกค้าค่ะลายลิซ่าสวยๆนะคะคุณลูกค้าเนาะเหมือนวันนั้นนะคะที่คุณลูกค้านะคะ สั่งตัดเป็นชุดเนาะสวยพรีเมียมมากๆเลยค่ะสำหรับคุณลูกค้านะคะที่ชื่นชอบสนใจเนาะนี่เลยค่ะผ้าสำหรับนะคะนำไปตัดผ้าถุงค่ะคุณลูกค้าค่ะนี่เลยค่ะสีม่วงอินทนินสีม่วงอินทนินสีม่วงเข้มๆนะคะคุณลูกค้านะสวยๆแบบนี้เลยสวยๆแบบนี้เลยนะจ๊ะคุณลูกค้าจ๋าคุณลูกค้านะคะนี่เลยตัดได้เลยนะ ตัดผ้าถุงเนาะตัดยาวๆก็สวยนะ สามสิบแปดนิ้วอะค่ะเนี่ยถ้าความยาวสุดผ้านะความยาวสุดผ้านะคะอยู่ที่สามสิบแปดนิ้วนะคะคุณลูกค้านะคุณลูกค้านะคะส่งตัดได้เลยนะคะคุณลูกค้าจะตัดเป็นผ้าถุงเป็นกระโปรงนะคะเป็นกระโปรงโซนนี้ก็สวยเห็นไหม นะคะหรือว่าจะเป็นกระโปรงหางปลาก็ได้นะคะคุณลูกค้านะคุณลูกค้าก็ไปออกแบบตัดเย็บได้เลยนะจ๊ะคุณลูกค้าขารวมไปถึงนะคะตัดเสื้อตัดเสื้อคลุมคุณลูกค้าขาตัดได้นะตัดได้สวยๆเลยค่ะแต่ถ้าประเภทพวกเสื้อเราต้องซื้อสามผืนเนาะถ้าซื้อสามผืนจะได้สองตัวนะคะคุณลูกค้านะคุณลูกค้าก็ไปตัดนะคะกดเป็นเสื้อคู่ก็ได้เนาะหรือว่านะคะบอกว่าถ้าตัดแค่ตัวเดียวเนาะก็สั่งซื้อสองชิ้นได้นะคะสองชิ้นเราก็จะลดให้พิเศษเนาะปกติหกร้อยผืนละหกร้อยเก้าสิบใช่ไหมสองผืนนะคะหนึ่ง พัน นะคะ หนึ่งพันสามร้อย เท่าไหร่คะ หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบ บาทใช่ไหมอันนี้จัดรับโปรโมชั่นพิเศษให้เลย หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นค่ะคุณลูกค้าค่ะสำหรับคุณลูกค้าที่สั่งซื้อสองชิ้นอย่างนี้นะคะเหมือนคุณพี่วาสนานะสองชิ้นก็ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ นะคะคุณลูกค้านะนี่เลยค่ะสวยๆแบบนี้เลยนะจ๊ะคุณลูกค้าชื่นชอบสนใจนะคะงานผ้าไทยผ้าทองงานผ้าไทยผ้าทอลายลิซ่าสวยๆคุณลูกค้าค่ะนี่เลยสวยๆที่คุณลูกค้าเห็นอยู่ตอนนี้เลยนะคะคุณลูกค้านะรวมไปถึงนะคะงานผ้าทองานผ้าไทยนะคะผ้าพันคอผ้าคลุมไหล่คุณลูกค้าค่ะสวยๆพรีเมียมเลยสวยๆพรีเมียมเลยจ้ะคุณลูกค้าจ๋าคุณลูกค้าชื่นชอบสนใจนะคะสั่งซื้อนะคะเป็นของขวัญของฝากสั่งซื้อเป็นของขวัญของฝากนะคะหรือว่านะคะนำไปสวมใส่เองได้เลยนะคะคุณลูกค้าขานี่เลยค่ะแต่สีขออนุญาตแจ้งก่อนว่าเอ่อ จะจะจะเอ่อเขาเรียกว่าอะไรนุ่มขออนุญาตคละให้นะคะคุณลูกค้านะคุณขอนุ่มขออนุญาตคละให้นะคะสี่ผืน หนึ่งพัน บาทมีแต่สีสวยๆคุณลูกค้าขานุ่มขออนุญาตเลือกให้นะคะคุณลูกค้านะนี่จ้ะ เดี๋ยวจัดส่งให้นะคะอันนี้เลือกให้เรียบร้อยแล้วนะคะคุณลูกค้านะสวยๆเลยจ้ะนี่เลยสี่ผืนค่ะคุณพี่รับสี่ผืน หนึ่งพัน บาทนะคะรับโปรโมชั่นเนาะของขวัญปีใหม่รับโปรโมชั่นของขวัญปีใหม่ค่ะคุณลูกค้าค่ะเป็นงานผ้าไทยผ้าทอเป็นผ้าคลุมไหล่นะคะคุณลูกค้านะแกะกระดุมออกได้นะถ้าแกะกระดุมออกก็เป็นผ้าพันคอได้ด้วยนะคะคุณลูกค้าค่ะน่ารักน่ารักเลยนะพรีเมียมสุดๆเลยนะคะเป็นงานผ้าฝ้ายทอมือสองตะกอเป็นงานผ้าฝ้ายทอมือสองตะกอค่ะใช้สำหรับพันคอได้คลุมไหล่ก็สวยค่ะคุณลูกค้านะไงวันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณนะคะคุณพี่วาสนานะคะอยู่อำเภอพนมทวนนะคะจังหวัดกาญจนบุรีค่ะขอบพระคุณคุณพี่มากๆเลยนะคะหรือว่านะคะคุณลูกค้านะคะท่านใดนะคะที่สนใจนะคะบอกว่าอยากสั่งซื้อเนาะเป็นผ้าถุงผ้าไทยผ้าถุงลายแพรวาค่ะคุณลูกค้าค่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้นะคะคุณช่างจะมาส่งเยอะเลยค่ะคุณลูกค้าค่ะมีครบสีเลยเนาะคุณลูกค้าเล็งสีไหนไว้จ้า พื้นที่นุ่มใส่อยู่นะคะจะเป็นสีเทาเข้มเป็นสีเทาเข้มนะคะคุณลูกค้านะคุณลูกค้าสามารถสั่งซื้อเข้ามาได้เลยคุณลูกค้าสามารถสั่งซื้อเข้ามาได้เลยนะคะคุณลูกค้าค่ะหรือว่าจะรับเป็นสีแดงดีจ้านี่ค่ะ สวยๆแบบนี้เลย หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทค่ะคุณลูกค้านะคะเอว ยี่สิบแปดถึงสามสิบแปด ใส่ได้เลยเอว ยี่สิบแปดถึงสามสิบแปด ใส่ได้นะคะคุณลูกค้าขาลายแพรวาค่ะลายแพรวาสีแดงจ้ะที่นุ่มใส่จะเป็นลายแพรวาสีเทาเข้มนะคะ อ่ะอีกหนึ่งเฉดสีค่ะอันนี้แดงส้มนะคะต้องบอกว่าขอขอบอกว่าเป็นสีแดงส้มนะคะคุณลูกค้าขาแดงส้มนะคะลายแพรวาลายใหม่นะคะคุณลูกค้าขาสวยๆแบบนี้เลยสวยๆแบบนี้เลยนะคะเอว ยี่สิบแปดถึงสามสิบแปด ใส่ได้เลยนะคะคุณลูกค้าขาเดี๋ยวนุ่มจะให้ดูให้ชมนะคะเดี๋ยวนุ่มจะให้ดูให้ชมนะคะสวยพรีเมียมมากๆคุณลูกค้าจ๋าสวยพรีเมียมมากๆสำหรับคุณลูกค้านะคะที่มองหานะคะผ้าถุงค่ะนี่เลยค่ะคุณลูกค้านะคะที่มองหาผ้าถุงผ้าไทยคุณลูกค้าจ๋าสวยมากนี่แหละค่ะสวยๆแบบนี้เลยนะคะด้านในอาจผ้ากาวเก็บทรงเรียบร้อยด้านในอาจผ้ากาวเก็บทรงเรียบร้อยนะคะคุณลูกค้านะพร้อมเสิร์ฟพร้อมส่งพร้อมเสิร์ฟพร้อมส่งค่ะคุณลูกค้าขาใส่ง่ายใส่สบายใส่ง่ายใส่สบายที่สุดในโลกแล้วค่ะคุณลูกค้าขาใส่รอบเอวเท่าไหร่คะนุ่มใส่สามสิบนะคุณพี่ใส่เอวเท่าไหร่จ้า ใส่ได้นะคะ ตั้งแต่ เอว ยี่สิบแปด นะคะ จนถึง เอว สามสิบแปด นะคะ คุณลูกค้านะ สวยๆแบบนี้เลยค่ะ ใส่แล้วสวยแบบนี้เลยนะคะ คุณลูกค้านะเห็นไหมจะส่งสินค้าทุกวันนะคะ จะส่งสินค้าทุกวันนะคะ คุณลูกค้าขาโซนนะคะ โซนภาคอีสานนะคะ โซนภาคอีสานก็ใช้ระยะเวลาประมาณ หนึ่งถึงสอง วันนะคะ ถ้าต่างจังหวัดนะคะ สองถึงสาม วันนะจ๊ะ คุณลูกค้าจ๋า คุณลูกค้าสั่งซื้อสินค้าเข้ามาได้เลยนะ ทางร้านของเรานะคะ จัดส่งสินค้าทุกวันนะคะ คุณลูกค้าคะจัดส่งสินค้าทุกวันนะ คุณลูกค้าโทรเข้ามาได้เลยนะ ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด ค่ะ คุณลูกค้าค่ะ คุณลูกค้าสามารถสั่งซื้อเข้ามาได้เลยนะคะ หรือว่าจะสั่งซื้อนะคะ ผ้าผ้าลายแพรวาจะมีหลายสีนะ ผ้าลายแพรวาจะมีหลายสีนะคะอ่ะอีกหนึ่งอีกหนึ่งรุ่นค่ะ อันนี้ก็จะเป็นสีแดงเหมือนกัน เป็นลายแพรวาสีแดงค่ะ อ่านี่สวยๆแบบนี้เลยจ้า นี่ค่ะ คุณลูกค้าค่ะ ลายแพรวาสีแดงจ้า ด้านในอัดผ้ากาวเก็บทรงเรียบร้อย ด้านในอัดผ้ากาวเก็บทรงเรียบร้อยค่ะ คุณลูกค้าค่ะ สวมใส่งานผ้าไทยผ้าทอ สวมใส่งานผ้าไทยผ้าทอนะคะ ผ้าแพรวาเนาะนำไปใส่กับเสื้อที่เรามีอยู่ได้เลยนะคะ เสื้อลูกไม้ เสื้อผ้าไหม เสื้อผ้าฝ้าย คุณลูกค้าค่ะ หรือว่าจะเป็นเสื้อเชิ้ตก็สวยนะคะ คุณลูกค้านะคะ สามารถสั่งซื้อนะคะ ไปใส่ได้เลย เห็นไหมสวยๆเลยจากคุณลูกค้าค่ะ เอวยี่สิบแปดถึงสามสิบแปดโทรเข้ามาได้เลยนะคะ แจ้งได้เลยนะ บอกว่าติดตะขอมาให้ด้วยนะคะ แล้วคุณลูกค้าก็แจ้งรอบเอวเข้ามาเนาะยี่สิบแปด สามสิบ สามสอง สามสี่ สามหก สามแปด แจ้งเข้ามาได้เลยนะคะ แต่ถ้านะคะ คุณลูกค้าบอกว่าเอวอ่ายี่สิบสี่ ยี่สิบหก ต้องตัดใหม่นะ หรือว่าเอวสี่สิบ ต้องตัดให้ใหม่นะคะ คุณลูกค้าขางานสั่งตัดเนาะ มีมัดจำห้าร้อยบาทนะ มีโอนมัดจำห้าร้อยบาทนะคะ และความยาวผ้าถุงนะคะ ที่นุ่มตัดนะคะ ก็จะเป็นความยาวมาตรฐานอยู่ที่ สามสิบห้า นิ้ว ถ้าคุณลูกค้าบอกว่ามันยาวไปอ่าคุณพี่รับแค่ สามสิบสาม นิ้ว คุณพี่คุณพี่นุ่มก็ต้องตัดให้คุณพี่ใหม่นะคะ เนาะ แล้วก็ถ้าคุณลูกค้าบอกว่า สามสิบห้า มันสั้นไปต้องใส่อีก สามสิบหก สามสิบเจ็ด คุณลูกค้าก็สั่งตัดได้นะ แต่คุณลูกค้าต้องโอนมัดจำห้าร้อยบาทแค่นั้นเองค่ะ คุณลูกค้าคะ ตอนนั้นเราทำให้ได้หมดทุกอย่างเลยนะคะ คุณลูกค้านะ คุณลูกค้าใส่เอวเท่าไหร่นะคะ ชอบนะคะ ใส่ความความถูกผ้าถุงเนาะ ความยาวที่เท่าไหร่ก็แจ้งเข้ามาได้เลยค่ะ คุณลูกค้านะ โอเค ตามนี้นะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยเนาะ วันนี้ต้องขอขอบพระคุณนะคะ คุณพี่วาสนานะคะ ขอบพระคุณคุณพี่มากๆเลยนะ ที่สั่งซื้อสินค้ากับทางร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราเข้ามาค่ะ เดี๋ยวจะส่งให้วันนี้เลย จะส่งวันนี้นะคะ วันอาทิตย์นะคะ ก็ประมาณวันอังคารหรือว่าวันพุธก็ถึงนะคะพี่นะ ขอบพระคุณทุกการสนับสนุน ขอบพระคุณทุกการติดตามนะคะ อย่าลืมนะคะ สั่งซื้อสินค้ากับทางร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราได้ทุกๆวันเลยนะคะ คุณลูกค้านะ ขอบพระคุณมากๆเลย เดี๋ยวรอดูรอชมนะคะ รีวิวต่อไปจะเป็นคุณลูกค้าท่านไหนอยู่จังหวัดอะไรก็ฝากดูฝากชมด้วยนะคะ คุณลูกค้านะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ